สวัสดีครับน้องน้อย
สวัสดีค่ะ
ครับผมเช้าวันที่4อังคาร มีนา68 <laughs> ขามเดือนเลยนี่ครับ นี่ครับไทยกัน แสงสวยๆนะครับมื้อนี้ สวยงามครับมื้อนี้ควายกับงามพร้อมฝนตกเช้าใหม่ๆครับมันอยากออกเหลืองน้อยหนึ่งนะครับแต่ คือสียิงแน่นอนครับ เอาหน่อยครับยักษ์ตัวมื้อนี้
3รายการค่ะ
3รายการ งามครับมื้อนี้บอกเลยติดตามจบคลิป ตากล้องวนอยู่นี่แหละตากล้องกับมากน้ำ แม่บอกใส่ใหญ่สาวนี่เป็นสาวนี่ครับ
สิปิดให้ตากล้องก้อนแล้วมันนี่
อยากได้อยู่ครับอยากได้ให้มา FC เขาได้ปิดน้ำเรากับมีผูล่อๆอีกตัวหนึ่งครับ ว่ามื้อนี้ราคาหลักหมื่นครับเริ่มต้นที่หลักหมื่นน้องหน่อยเนาะ
แม่นค่ะตั้มแสนค่ะมื้อนี้แม่บอกตั้มแสน
เมีย ใหญ่สิกับตั้มแสนตีนะ
เกรด แม่นค่ะเกรดเอได้ค่ะนี่
ครับละเอียดมาเลยครับน้องหน่อย
ตัวนี้เป็นแม่สาวค่ะ แม่ ตัวเพื่อนนี่เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้านอายุ20เดือนค่ะ ฟันน้ำนม
20 เดือน
ความสูง149ค่ะ
เอาว่าวัดเข่าคางเจ้าของยังน้อยกับ150ปุ่นละตากล้องยืนเบิ้งหันอยู่บ่องอาบน้ำ
แม่นค่ะคือวัดให้ตากล้องเบิ้งน้ำค่ะ
ใหญ่ไหม ใหญ่ ใหญ่ดูกใหญ่แต่ว่าคิงเพิ่นเป็นคิงควายน้อยอยู่เลย
แม่นค่ะเป็นคิงควายน้อยค่ะ
ว่าเบิ้งเขาเบิ้งก็เป็นคิงควายน้อยครับ สียังเป็นสีออกดอกเล้านะครับ
ก็คือผู้ใดมักตัวใดก็คือเอาไปผสมเองค่ะไอ้ต้นเพราะว่าฟันเพิ่นยังบ่ทันได้หลุดเลยค่ะรอให้ฟันเพิ่นหลุดค่อยผสมก็ได้ค่ะเพื่อความเพิ่นที่ใหญ่อีกต่อไป
เนาะหลายคนเพิ่นกะว่าถ่าแขวก่อนให้แขวล่วงก่อนจังผสมมันจังพอดี
จ้ะ
แต่ว่าสัวแขวล้วนสิบ่150กว่าพุ่นสินะ
เอาไปรุ่น155ค่ะน่าจะฮอด
บ่กว่าเลย155เลยเนาะ
จ้ะ แข้งขาดูกใหญ่เล็บดีค่ะเล็บนี่โป้ใหญ่เลยค่ะ
ขออนุญาตซูมเบิ่งไกลๆอย่างหน่อยนี่เอาเบิ่งครับเบิ่งน้ำกันนี่ล่ะ ตากล้องกับของก็เห็นครับเบิ่งแข้งขากีบเล็บกีบเท้าสวยดีนะครับเบิ่ง โค้งสร้างมาดีมากนะครับควายบ่ได้ว่าอ้วนว่าพี่อย่างนี้แต่โค้งสร้างกระดูกใหญ่ๆเลยครับตัวนี้
อันนี้คือใหญ่เองธรรมชาติเลยค่ะ
ใหญ่เองนะครับใหญ่โดยโค้งสร้างเนี่ย เอาหน่อยข้างหน้ามาหน่อยนะ เทียงดีขนาดเลย
ยกดีค่ะเนื้อหนังดี
ตั้งไว้ใส่กับอยู่ น้อยหนึ่งครับเอียงมาได้เดียวให้เหยียบเสียวเบื้องหน้าพยายามหันหน้าใส่แดดให้ชัดๆนี่ละนี่ละ ข้างหน่อยจับเขาขึ้น
หน้าเขางามค่ะเปิดกว้าง
เชิดแม่แม่
โคนเขาใหญ่
คุณนะบาด สงเขาโตขั้นซ้อนสวยเลย
จ้า
เขาใหญ่เขาใหญ่เลยนะครับใส่คำว่าเขาใหญ่เลยกระดานเขาหนาเขาใหญ่เลย
เขาดีพึ่งสี่เหลี่ยมค่ะนี่เหลี่ยมหน่อยๆ
นี่ครับกระบาลเปิดกว้างครับตาสวย หนาเงาอัตลักษณ์
อัตลักษณ์ชัดเจนเลยค่ะบุญ
สวยๆเลยล่ะ
ตาแต้มใหญ่ตาแต้มแก้มจำใหญ่
ควายสาว20 เดือนนะครับที่เขาเบิ้งอยู่นี่
จ้า
149 เซน วัดต่ำๆไว้จังใดมันก็เกินนี่อยู่แล้วครับมันใหญ่ไปทุกมื้อทุกเดือน
เอกสารมีด้วยค่ะตัวนี้ มีเอกสารพร้อม
เห็นแม่เพิ่นบ่น้องหน่อย
เกิดจากแม่153ค่ะ
ตาโตเพิ่นก็สิแซงแม่แล้วไหม
<laughs> แซงแน่นอนค่ะ
แบงค์เลยครับน้องหน่อยฟังราคาเลย
เปิดให้แบ่งกันไปพัฒนาต่อค่ะเปิดไว้ 99,000 บาทค่ะ
ถือว่ากำลังดีกำลังดีเลยครับกำลังดีเลยไว้สาวไหมครับ
ผู้ซื้อไปต่อ ก็มีกำไรค่ะคันติดทองมานี่ก็มีกำไรคันบ่ได้ขายก็สิเอาไว้เฮ็ดทองล่ะค่ะบัดนี้
ต่อรองได้อีก คิดว่าควายสาวยังใหญ่ยังหนายังสูงส่ำนี้เนาะครับซัวได้แขวเราได้ลูกได้เต้าลูกหนึ่งลูกสองไปโครงสร้างมันสิใหญ่สิอ้างไปอีกนะครับ
ก็จังสิว่าไหม
กระรุ่นได้ใส่155แล้วครับ เอาน้องหน่อยยางเลยครับวันนี้ใหญ่ๆยางเป็นจังไดครับยาง เบิ้งช่วงท้ายยางนะครับ หู้เชื่องครับตั้งไว้ใส่กระยู่ครับสีดอกเล้าหน้าตาทั้งเขาเปิดดีเขาใหญ่มาก
ยางดียางงามค่ะ
โยงโยงเลยหางก็สวยนะครับหางยาวดี สิเบิ้งไก่เบิ้งไก่กับใหญ่ขึ้นเอาครับคุณ ติดมากครับ
เดี๋ยวเอาถ่ายให้เบิ่งไหมก่อนลืมเอาถ่ายเบิ่ง
หนังหลวมๆอยู่
ถ่ายเงาหางง่ายๆค่ะถ่าย
ยืนยันให้นะครับตรงตามวิดีโอเขาเป๊ะเลยมีแต่สีงามกว่าด้วยซ้ำครับ เขาท้ายได้แค่นี้แหละครับ แต่ยืนยันให้ว่าตรงตามนี้บ่มีการขยายใดๆเทียบกับค้นเทียบกับเกือบบูดได้นะครับเรื่องแข้งขา
ขานี่ใหญ่อีหลีค่ะขาเพิ่น
ใหญ่แล้วก็ยาวพร้อม
ขาใหญ่เล็บดี
สูงถึงขาสูงถึงโตนะครับเราเนื้อหนังกับหลวมๆเป็นควายหนังหนา เบิ้งกีบเล็บกีบเท้า
ให้เบิ่งเล็บใกล้ๆค่ะ หามาดู
เบิ้งโดนๆแล้วครับมี3ตัวหนึ่งครับ งามครับราคาต่อได้อีกเนาะน้องหน่อยเนาะ
แม่นค่ะส่งฟรี
ต่อได้ครับ
ภาคอีสานเฮาค่ะ
บ่ผิดหวังครับตัวนี้
บ่ผิดหวังแน่นอนค่ะเนี่ย
บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังหายากมากครับณปัจจุบันนี้เว้าคำเก่า149เรางามจริงๆนะครับ โคตรหายากครับอย่าเสือขึ้นว่าสิไปพ้ออยู่น้ำตลาดนะครับ
บ่มีค่ะเดี๋ยวนี้บ่มี
บ่มีครับ หมู่พวกเปลี่ยนฝูงเพิ่นไปเพิ่นก็เสียว่าทุกคนเพิ่นก็ถ่ายลงสื่อโซเชียลอยู่แล้วติดตามเอาครับผู้ใดที่เป็นนายฮ้อยนำกันเพิ่นไปตลาดเพิ่นก็ถ่ายก็เห็นอยู่นะครับว่าควายมีซ้ำใดมีจังใด หันเจอจังซี่เข้าไปมีแต่สิญาติกันครับ หายากครับตอนนี้ผู้ใดมีทุนมีกำลังเก็บเลยครับราคานี่ ใหญ่ยาวบ่ผิดหวังครับตัวนี้เอาน้องหน่อยตัวต่อไปเลย ครับน้องหน่อยตัวที่สอง ผู้ล้อ นุ่มหน่อย
ผู้รอค่ะ
ละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายบิ๊กเบิร์ดค่ะ อายุ 9 เดือนความสูง 130 ค่ะ
รออะไรครับนี่ ขนน้ำนมเต็มตัวอยู่ <laughs> รอนะครับตัวนี้
รอคนเขาใหญ่ค่ะ
หนารอครับโค้นเขาใหญ่เลยใหญ่แต่ว่าเขาอ่ะบ่ทันได้กายหูนะครับ เขายังสั่นอยู่นะครับควาย9 เดือนแต่โค้นเขาอ่ะ
เขาเครื่องหูค่ะ
หาเป็นควายน้อยกับมันดอกใหญ่ตั้งแต่น้อยเลยคนจังโค้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ครับเบิ้งเอิกมักเผา แข้งขานะครับ โค้งสร้างถือว่ามาดีเลยเอาย่างเลยครับ ย่างเบิ้งจังน้อยนะ หูดีเลยครับ เบิ้งด้านข้าง คอขาก็เกือบบูดแล้วครับ
ขาใหญ่ค่ะไอ้นี่ ถอยไปดู
จับเรียนได้ครับจับเรียนได้ ยางเลยครับหน่อยยางบนเลย จับทั้งนี้ครับคางครับ ยางไปข้างบนกันเลยครับจังบ่บังคนจังบ่บังมันเงา สีพยายามให้เบิ้ง ชัดๆที่สุดครับ นี่เห็นเนาะ จับฟังนั่นครับคนจับฟังนั่น นี่เป็นไหนครับ
ยกดีค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับน้องน้อย
ตัวนี้เปิดไว้ 29,500 ค่ะ
29,500ครับตัวดีมากเลยครับเบิ้งเอิกหมักเผาช่วงไรหนาลึกตัวนี่เป็นตัวอ้างตัวโพนตัวหนาดีครับกระดูกแข้งขาใหญ่ขนเต็มตัวเลยขนยาวๆนี่แหละมันใหญ่เป็นหนาใหญ่แท้ครับตัวนี้
ใหญ่แท้ค่ะใหญ่แท้
ขนยังเสียมักคุ้ยน้อยขนหลายๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ กระโหลกกระบาลกระใหญ่ครับเต็มเลยครับตัวนี้ มีแต่โครงสร้างที่บ่ทันได้พีเลยครับเบื้องส่วงเพิ่นก็ยังหลูบอยู่เลยเนี่ยแต่จะว่าควายเฮาเลี้ยงอ้วนบ่แม่นครับธรรมดา ถือว่าเลี้ยงดีอยู่แต่ว่าสิใหญ่ไปได้หลายกว่านี้อยู่ยังหลวมอยู่ครับเบื้องส่วงเพิ่นโลด โครงสร้าง มาดีเลยครับ
มาดีค่ะไอ้นี่ก็ได้
29,500 บาทครับ นะครับหน่อยตัวต่อไปเลย เอาหน่อยโคมสุดท้ายแม่ลูก
โคมสุดท้ายแม่ลูกค่ะ โคมแม่ลูกลูกตัวเมียค่ะ แม่เพิ่นความสูง143บวกลบค่ะ ลูกสาว3 เดือนลูกสาวท้องแท้ค่ะ
ลูกสาวเจ้าทองแท้
โอ้นลูกสาวเพชรแท้ค่ะ
เพชรแท้ ของเสียเก๋เนาะ
แม่นค่ะลูกสาวเพชรแท้3 เดือนแม่เพิ่นผสมสร้างอุดรได้10 กว่ามือแล้วค่ะ ซื้อ2รุ่น 3ค่ะ
143 ซื้อ2รุ่น3ครับ แต่โคมนี่ทรงลูกดีนะครับแม่เป็นกับอ้างดี นะเอาเบื้องหน้าขางยังหน่อย งามละแม่นี่
ลูกนี่ มาดีเลยค่ะแข้งขาดี
แบงค์เท่าไหร่ครับน้องหน่อยโคมนี่
คมนี่เปิดไว้53,000ค่ะ
53,000ครับ ซื้อ2รุ่น3ครับ แม่เป็นตัวอ้างตัวลึกดีนะครับ นี่ในยุคหนึ่งยุค สายพัฒนาเขา140กว่านี่ก็ถือว่าช่วงนึงก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับ
ลูกมาดีเลยค่ะโคนเขาใหญ่ๆแข้งขาดี
เอายางเลยครับหน่อยยางเลย อย่าหาแต่เมีย150เลยครับ เมียทั้งนี้ก็ใหญ่กันแหละครับทรงลูกใหญ่กันล่ะ งบถือว่า สมน้ำสมเนื้อสมโตเพิ่นล่ะครับ นี่ยังไงยืนทันละ ล้มวีวีมาฝนติดตกอีกละ ลูกเพิ่นยังอันเฟียกินนมมันก็เลยอันเบิ้งนั่นจังน้อยนะครับนี่ นี่ครับสวยเอาหน่อยจับเสียงข้างบนเนี่ยเสียงบังหน้าเพิ่น นี่ครับให้เบิ้งคักๆนะครับสวยนะครับอัตลักษณ์ดีอัตลักษณ์ครบชัดเจน
อัตลักษณ์ครบค่ะตาแต้มแก้มจำใหญ่ค่ะ
บานเปิดดีเลยล่ะครับ เล่นเท่าไหร่ก็
53,000ค่ะ
53,000ลูกสาวลูกผู้ก่อนนะ
อันไหนก็ค่ะ
ลูกสาวหรือ
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวนี่ครับแม่ลูกแม่53,000
แม่ลูกตัวเมียค่ะ
นี่ครับเอาให้เบิ้งรวมๆนั่นครับผู้น้อย9 เดือนเฮา หรือมักแม่ สาว20 เดือนเฮา149
ยกก็ได้ค่ะดิ
เลยยกตั้งฟาร์มได้ทุกแบบเลยเดินทั้งผูน้อยไปคุ้มฝูงได้ทั้งแม่บล็อกใส่แบบที่เป็นที่นิยมมากๆครับ149 150หรือแม่บล็อกสายพัฒนาเขาในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ140กว่านี่
จ้ะ
นี่ครับกับมีราคาพิเศษให้ครับ
ผู้ทุนหน่อยก็เอาแม่ลูกก็ได้ค่ะนี่
มีราคาพิเศษให้
ตัวผู้คุ้มฝูงก็ได้ แม่สาวก็ได้ค่ะ
แดดบดมาแล้วฉี่ฟ้ามาแล้ว นี่ครับ
ไผสิมากตัวนี้ก็ได้ค่ะนี่
สะดวกก็ สะดวกเขามาเบิ้งครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มน้ำน้องหน่อยเลยครับเขามาเบิ้งเลยครับอยู่ ที่ตั้งก็อยู่อำเภอซำสูงครับ อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับมาเบิ้งได้ครับมาเบิ้งตัวจริงก่อนครับ ผู้ใดสะดวกก็เสียสละเวลามาเบิ้งจังน้อยครับรับประกันว่า ไม่ผิดหวังครับตรงปกแน่นอน
ตรงปกค่ะตรงปก
สวยงามแน่นอนครับชุดนี้ถือว่าพ่อซื้อพ่อเลี้ยงราคากะสมกับที่เพิ่นเปิดเลยครับสมโตน้องเพิ่นแล้วล่ะ นี่ ถือผู้ใดบ่สะดวกกับขอภาพนะครับภาพผมถ่ายเก็บไปแล้วหน้าหลังข้างท้ายถ่ายเบิด บ่มีการขยายให้ใหญ่ให้น้อยนะครับตรงตามวิดีโอกับภาพเลย เสือใจเลยนะครับมัดจำแล้วที่เหลือเจ็บหนาคอกเลยนะครับ ส่งเองเนาะน้องหน่อยน้องหน่อยส่งเองเนาะ
แม่นค่ะ
ส่งเองนะครับมีรถบริการส่งเองนะครับมีอย่างก็คือคุยกันได้เลย นะครับบริจาคเขาเจ้านะครับรถเจ้าของนี่ครับเบิ้งเอา เชียร์มาก เพราะว่าอย่าง มันหายาก
มันหายากแล้วค่ะ
อยากให้ FC เขาได้เก็บมันหายากมือวานผมกับ วานกับทายอยู่มือวานมือก้อนกับทายอยู่แต่มันก็เป็นแม่ลูก ใส่ง่ายกับคากับเกือบ200,000นะครับเบิ้งเนี่ย
อันนี้ราคาไปต่อได้สบายค่ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวเขาปิดคลิปทานี้แล้วขอภาพนิ่งได้ว่าสวยมาก เอาหน่อยฝากเบอร์โทรเนี่ย
080-394-9335 ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์หรือทาง FC ต่างประเทศ add ไลน์บ่ได้ add เฟซนะครับที่ผมขึ้นให้ละครับ โอเคครับฝากพ่อแม่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณน้องหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ